ทุกความพยายามที่มาจากความกลัว มักนำพาเราให้ห่างจากสิ่งที่เราต้องการ เครื่องมือนี้จะค่อยๆพาคุณก้าวเข้าสู่พลังงานของการเป็น คือสภาวะที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะเมื่อคุณวางทุกอย่างลง โลกภายในจะเริ่มทำงานเพื่อคุณ part ที่ 1 10 บทเรียนสู่การตื่นรู้ต่อกฏแห่งกรรม part นี้คือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อก เราไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มจากการเห็นผ่านมายา และความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเหตุปัจจัย คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมสิ่งที่คุณต้องการจึงไม่เกิดขึ้น ความขัดแย้งลึกๆระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก และศิลปะแห่งการปล่อยวางอย่างอ่อนโยน นี่คือการวางรากลึกเพื่อให้คุณเริ่มเปลี่ยนจากการดิ้นรนสู่การดึงดูด part ที่ 2 10 บทเรียนของการใช้กฎแห่งการย้อนกลับเพื่อปลดล็อกพลังไร้ขีดจำกัด หลังจากที่คุณตื่นรู้และชัดแจ้งขึ้นแล้ว เราจะเข้าสู่การใช้พลังของความไว้วางใจอย่างเป็นรูปธรรม คุณจะค้นพบว่าทำไมศรัทธาจึงทรงพลังกว่าความพยายาม ทำไมการลงมือทำที่แท้จริงอาจเป็นการไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย และเส้นทางที่ดูขัดแย้งอย่างไร้เหตุผล จะกลายเป็นหนทางที่จะพาคุณกลับสู่ความมั่งคั่ง ความรัก ความสุขสงบ และความเบาสบาย คุณจะเริ่มสัมผัสถึงพลังที่เกิดขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องผลักอีกต่อไป part ที่ 3 10 บทเรียนของการกลายเป็นคนที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ เมื่อคุณได้ปล่อยวางจากความกลัว และอยู่ในพลังงานของการเป็น คุณจะเริ่มใช้ชีวิตจากศูนย์กลางภายใน ไม่ใช่จากความเร่งรีบของโลกภายนอก ใน part นี้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีแสดงออกโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม วิธีใช้ชีวิตเหมือนคุณมีทุกอย่างอยู่แล้ว และเข้าใจความหมายของการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์และทรงพลัง พลังงานของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็ก และคุณจะเริ่มเป็นหนึ่งเดียวกับความอุดมสมบูรณ์อย่างไม่ต้องไขว่คว้า หรือพยายามดิ้นรน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอก แต่มันเริ่มจากการที่คุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่คุณเป็น และเมื่อคุณเป็นสิ่งนั้น ทุกอย่างที่เคยตามหาจะเริ่มเดินทางเข้ามาหาคุณเอง 30 บทเรียนทรงพลัง 60 เรื่องราวอันทรงคุณค่า และวิธีฝึกปฏิบัติการปล่อยวางของผู้คนที่ค้นพบหลักการนี้ จะค่อยๆเปลี่ยนจิตสำนึกอย่างละเอียดอ่อนของคุณอย่างอ่อนโยน สื่อชุดนี้คือออดิโอ กฎแห่งการย้อนกลับ ปลดล็อกความต้านทานด้วยภูมิปัญญาโบราณขั้นสุดแห่งการปล่อยวางค่ะ ทุกการพบกันนั้นไม่มีความบังเอิญ และการได้รับปัญญาในแต่ละช่วงเวลาของการเดินทางในเส้นทางนี้ก็เช่นกัน ขอส่งความรักและความปรารถนาดีไปยังทุกท่านที่ได้พบกันในสื่อชุดนี้จากหัวใจ